สวัสดีครับ ตื่นเต้น สุดท้ายก็ได้ขึ้นมาสักที <laughs> ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วครับว่าจะขึ้นมาบนเวทีนี้ แต่ไม่ได้ขึ้นครั้งเดียวครับ แต่ขึ้นหลายๆครั้งด้วย อ่า โอ้ขอโทษทีนะครับวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเอาเสื้อเข้าข้างในเลยพุ่งออก ครับกินเยอะไปหน่อยเลยอ้วนขึ้นนะครับ ก็ อ่า ก็ลืมแนะนำตัวครับ ชื่อวุฒิพงศ์บุรครครับ upline ผู้เปิดโอกาสก็คุณพ่อคุณแม่คุณ ประภัสสิริสุทธิพงศ์บุรครครับ แล้วก็ขอขอบคุณ upline สูงขึ้นไปอีกก็คือ upline ณัฐชัยกนิษาสิงห์เสรีแล้วก็ upline ธวัชชัยสุภพรอินขาว แล้วก็ผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ก็ คุณปัทมาวดีสถิตถึงแสงครับ ตื่นเต้น โอ้พอดีแม่บอกว่า upline สถิตบอกว่าให้ให้ขึ้นมา Young Leader อะไร Young Leader อ๋อ ผู้นำในช่วงแรกก็คือผู้นำวัยรุ่น ก็ตกใจก็ตื่นเต้นสั่นๆนิดหน่อย <laughs> ก็ผมเริ่มเลยนะครับว่าทำ แอมเวย์เนี่ย ผมก็รู้จักมาตั้งแต่อายุห้าขวบหกขวบได้ ก็ยังวิ่งเล่นตั้งแต่ center อยู่สุรินทร์ แล้วก็มาริมปาวก็ยังวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่โตขึ้นมา เริ่มเห็นบรรยากาศคนเยอะขึ้น แล้วคนที่แบบว่ามาพร้อมเราเกิดพร้อมเราเนี่ยเขาไปไปกันก่อนละ แล้วเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ยังเล่นเล่นสำเร็จเทเมาละลายอยู่ โอ้ แล้วทีนี้มัน จุดประกายคิดได้ตอนที่ อ่าสิ้นสิ้นปีเมื่อกี้ครับ เขาประกาศเป้าหมายว่าไป阿拉สก้า อยากไปไหมครับ阿拉สก้า ผมก็อยากไปแล้วมันจะต้องทำยังไง ก็เริ่มตัดสินใจว่าจะลงมือทำ คิดว่าลงมือทำพอดีไปเจองานบรรยากาศเอ็กซ์โปไปเจอคุณมาร์คเล่ โอ้โหเขาไม่มีอะไรจะกินเขายัง แอล โอ ซี ตัวเดียวอะครับเขายังทำได้ แล้วตอนนั้นสมัยนั้นมันมีแค่เจ็ดตัวเขายังเบรกได้เลยอะ แล้วเราล่ะตอนนี้มันมีกี่ตัวครับ เยอะใช่ไหมครับ โอ้โหทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับยิ่งสมัยนี้ยิ่งทำง่ายนะครับ ใครคิดว่าตัวเองทำไม่ได้คิดใหม่ได้เลยนะครับ ทำง่ายมากครับแอมเวย์ คิดว่าทำง่ายไหมครับ อ่า ขนาดเด็กอย่างผม ผมยังทำได้ ใช่ไหมครับ ทุกท่านมีประสบการณ์มากกว่าผม มีทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าผมอ่ะ ทำไมทุกท่านจะทำไม่ได้ เออ ทำง่ายๆเอง ถ้ามันทำยาก ทุกคนที่มานั่งนี่จะมานั่งไหมครับอ่ะ ไม่มีหรอก ถ้าทำยากไม่มีใครมานั่งนี่หรอก แล้ว ตัวอย่างที่ไปเที่ยวมาอย่างเงี้ย ก็เป็นพันสองพันคน เขามีตัวอย่างมาให้ดูแล้วทำไมเราไม่ทำ ใช่ไหมครับ แอมเวย์ง่ายๆที่สุดก็คือ ใครเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะที่สุด คนนั้นประสบความสำเร็จเยอะที่สุด อ่า ผมอ่ะ เข้า เอ็ม อาร์ เอ็ม วี ครับ เดือนแรก ผมก็ยังใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อยืดมาอย่างเงี้ย ผมก็ยังได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมาเห็นตัวอย่างก็พี่จงที่เป็น วัยรุ่นเหมือนกัน เขาก็เริ่มใส่สูทใส่เนคไท ใส่อะไรแต่งตัวดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่งตัวดีขึ้นแล้ว กิริยาอะไรเขาก็ดีขึ้น ความคิดเขาก็ดีขึ้น ฐานะเขาก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ ดีกว่าไปแต่งตัว ใส่เสื้อยืดแล้วก็ยังเดินลอยชายอยู่แถวร้านเหล้าอย่างเงี้ย เอ็ม วี ตอนนี้มันมีวิกฤตทางการเมืองใช่ไหมครับ วิกฤตวิกฤตทางการเมืองอ่ะเขาก็ยัง เขายังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ผมไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดนะครับ ไม่ต้องยุ่งแล้วตอนนี้วิกฤต แล้ว แอมเวย์กำลังโตใช่ไหมครับ แอมเวย์ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นล้าน แล้วตอนนี้ทุกคนก็รีบทำใช่ไหมครับ แล้วคุณคิดดูนะ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ อีก สามสี่ ปีข้างหน้าจะมีคนทำไหมครับ แล้วทำไมเราไม่ทำล่ะครับ อ่า เราต้องทำ รีบทำ รีบสำเร็จ จะได้มีเงินตุนไว้เยอะๆ ถ้าไม่มีเงินตุนนี่ โอ้โห อนาคตนี่ ยิ่งไม่อยากพูดนะครับ <laughs> ก็โอ้ตื่นเต้น ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ทำไมว่าผมถึงมาทำ แอมเวย์ ผมอ่ะ อยู่ใน แอมเวย์ มาตั้งแต่เด็ก แล้วในใจผมเรียนจบไป ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำ แอมเวย์ แต่หาโอกาสว่าจะทำตอนไหน อ่า แล้วเรามาเห็นบรรยากาศที่ดีขึ้น แล้วเข้าแอมเวย์เราพัฒนาความคิดเราพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนานิสัย ผมอ่ะผมอยากมีรุ่นน้องที่ดีใช่ไหมครับผมขึ้นปีสองผมก็ต้องมีรุ่นน้องปีหนึ่ง ผมก็ต้องอยากให้รุ่นน้องแบบว่าเห็นรุ่นพี่แล้วก็สวัสดีครับอย่างเงี้ย แต่ผมอ่ะเป็นคนแบบ ผมไม่ใช่ผู้นำ คือเดินไปรุ่นน้องก็ยังเฉยๆอ่าไม่หวัดดีไม่อะไรแต่ผมอยากแบบว่าให้ทำให้คนเขานับถือได้ครับ อ่า จะทำยังไง หาวิธีอยู่ตั้งนาน แต่มาได้สะกิดใจอยู่ตรงที่ว่า แอมเวย์พัฒนาความคิดและพัฒนาให้เป็นผู้นำ ก็เริ่มละ เริ่มเข้ามาในสังคมแอมเวย์เริ่มเข้า center ทุกวันจากที่ไม่เคยเข้านั่งขายแต่ซีดีนี่ หน้า center ได้เงินมาร้อยสองร้อยเงินมาร้อยสองร้อย แต่เข้าแอมเวย์ได้เงินมาสี่เดือนละสี่พันห้าพันดีไหมครับ คุ้มกว่ากันเยอะ แล้วที่มันสะกิดใจตรงที่ มันพัฒนาความคิด และพัฒนาบุคลิกภาพให้เป็น